กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับผมโปรเสริมทูนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมีโปรพิเศษมาใหม่ๆเลยนั่นก็คืออะไรรู้ไหม นะครับก็คือโปร เน็ตนะครับหนึ่งเมกะบิตเน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกะบิตนะครับไม่ลด speed เลยนะครับก็คือจำจำกัดไม่จำกัดนะครับเน็ตไม่อั้นไม่จำกัด เจ็ดวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกดตามนี้เลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเจ็ดหนึ่งสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับเป็นการสมัครเน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกะบิต นะครับเน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกะบิตราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนานเจ็ดวัน ก็เล่นไปเลยครับก็เล่นไปเลยมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ลด speed เลยนะครับดู YouTube ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับดูดู หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปได้ดู เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ได้ นะครับ ดู สามร้อยหกสิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี ได้มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับโอเคปะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับลองไปสมัครใช้งานกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า